ถึงแล้วหาดบานชื่น เลี้ยวขวาครับ หาดลับๆที่หาดบานชื่นเลี้ยวขวา ที่พักลับแถวหาด ขี่สุดซอยเลย แวบ ตรงไปได้เลย ตรงไปเลย สุด สุดวงเวียนนี่ครับ หาดลับในตำนาน มีบ้านพัก พันสองพัดลม พัดลมโอเคอยู่ ที่ให้นอนสองห้อง อืม
มันเป็นถังตู้เย็นเก็บไอ้นี่อ่ะดูแล้ว
พื้นที่กว้างอยู่
อืม ถังให้เราเก็บของ
เล่นน้ำทะเลได้ฝั่งนู้น หาดลับวิ่งสุดซอยหาดบานชื่นเลี้ยวขวามาสุดซอยเลย เจอบ้านพัก นี่ก็มีเป็นห้องแอร์ก็มี เต็มเราได้ห้องพัดลม ต้องร้องเพลงชาติต้องร้องเพลงชาติ
ต้องร้องเพลงชาติ
ร้องเพลงชาติ
แล้วเราจะเปียกไหมเนี่ย
มาสนุกวันไหลณหาดเล็กวันไหลหาดเล็ก เนี่ย อือหือ
โอ้โห
ให้มิวสิกพายฝั่งขวามือน่ะ เออ เขาตกปลาดึงฝั่งเดียวเออนั่นแหละ กิจกรรมพายเรือ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ หาดทรายสัตว์ หาดทรายน้ำใสมากเลย น้ำใสมากเลย หาดบานชื่นครับ พอเข้าถึงหาดแล้วเลี้ยวขวายาวไปสุดซอยเลย ก็จะมีบ้านพักอยู่ ตกมงตกปลาได้ครับบรรยากาศยามเย็น เดินข้ามไปเกาะนู้นได้นะ ตอนเย็นๆเนี่ยเขาก็ มาแบบครอบครัวมาตกปลาบ้าง อืม อืม ไปดูเด็กพายเรือก่อน พายเรือกันแล้ว น้ำใสนะเนี่ย น้ำใสดี เตื้อเนี่ย โหนี่น่าจะมาหาปูหมดแล้วเนี่ย ปากโคงกลางเนี่ย
นั่งกลางเลย นู่นไป
โหต้องไปอีกเอาให้ถึงไป
ไม่นะนายไม่ไปหรอกเกาะนู้นอะ
ไปไป
มาดิ มิวสิกเตรียมตัว รับแรงกระแทก ไป
ไปแล้วไปแล้ว นู้นเลี้ยวซ้ายอย่างเดียว
ไปเกาะ
อืม
ไปเกาะสุดตัวนะ สายอย่างเดียวก่อน
ซ้ายอย่างเดียว เบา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 
ไป ไป
ดูข้างหน้าข้างหน้าโน่นโน่นโน่น ข้างหน้าสบายเลยเออ
นี่น่าจะแบบแนวป่าชายเลน
เออ น้ำใสเลยเนี่ย
ขึ้นเกาะไหนอาจารย์เกาะซ้ายเกาะขวา
เกาะเกาะเกาะขวานี่ก่อนเนี่ยเนี่ยไปไปนี่เลย
อ่ะ
นี่เนี่ยเกาะนะ
ค่ะ ทางไหน
นี่นี่ซ้ายซ้าย โอ้นู่นน่ะ โอ้น้ำใสเลย ทรายขาวมากเลย
ดูดิ
ขุดไหมล่ะลองขุดดูไหมเนี่ย เนี่ย
ปลานั่นอะตรงนั้นนะ
เนี่ยปูเนี่ย ลองขุดไหมน่ะขุดไหมลองขุดดู
ปูใหญ่
เออลุยเลย
ไม่ใช่งู มีปลาที่
เออข้ามไปฝั่งนู้นเลยเออเออ โอ้ตรงขาวเลยนะ
ตรงนี้ลึกอะ
ดูดิ ลึกนะ
อืม
ค่อยๆพายไปแต่ตกใจ ทรายนะ ทรายขาวมากเลย สองฝั่งเลย โอ้บรรยากาศนี้นะ
นู่นตรงนู้นสวย
อืมเนี่ย โอ้ทรายดังแอดแอดแอดเลย เดี๋ยวระวังขยะหน่อยนึงครับ อืม โอ้พระอาทิตย์ตกพอดีเลย เฮ้ยอะไรไวจังโอ้โหปู โอ้พระอาทิตย์ตกพอดีเลยเนี่ย ปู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 นี่นี่นี่วิ่ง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 แล้ววิ่งแล้ว นู่นน่ะโอ้โห
ได้
ไปดิ โอ้โหแน่นอนไวเลย
เฮ้ย ระวังมันหนีบ
โอ้โหตาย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 
โอ้ โอ้ มันโชว์
พี่แต่ง มันตามไหมนะมันแต่งนะ โอ้ยอุ้ย
น้ำใสมากครับที่หาดบานชื่นน่าเล่นมากเลย อืม นี่นะ โอ้โห แต่มันไกลสักหน่อยนึง จังหวัดตราด นู่นเข้ามาถ่ายรูปกัน ดูดู สวยสวย ดูพระอาทิตย์ตกตอนเย็นๆโอ้โห สุดยอดเลย นี่ข้ามมาเล่นกัน เดินมาเลยน้ำไม่ลึก บรรยากาศตอนเช้าๆครับ นี่น้ำลง ตอนเช้า โอ้น้ำลงเห็น เออน้ำลงตอนเช้า สุดยอดเลย ตอนเช้าเดินเล่นกัน เนี่ย
พร้อมพร้อมแล้ว
ดูชายหาดเนี่ยตอนเช้าอ่ะ เออ
อะไรอ่ะ
ดูอะไรไม่รู้ตอนเช้าเดินเที่ยว
มาแล้วเนี่ย
อืม
โบจะอยู่ตอนนี้อะไรที่
เดินเที่ยวกัน ปลาอะไรไม่รู้วิ่ง บรรยากาศตอนเช้าเดินเที่ยวออกกำลัง โอ้ช่วงนี้น้ำเย็น
ไม่ไหวแล้ว
ไปตรงแล้วเราไปโขดหินกันนู่นไป ดูโขดหิน ดู ปูเข้าไปแล้วเข้าไปดูแล้ว ดูปูบานเลย อะไร
สุดของ
โขดหอย อ๋อหอยหอยจอบ อือ อือได้ได้ปูครับ อ่า อือฮะ มีปูครับมันอยู่ในโต๊ะมันอยู่ในโต๊ะ ได้ไหม
มัน
นี่
สุดยอดสุดยอด
เราได้ปูครับ เออนี่อย่าให้มันร่วงนะ
เราคือเพื่อนกัน
อียะ อียะเห็นไง โอ้โหปูนี่นี่หอยหอยปูเสฉวนเดินอยู่
ไม่
นี่นี่ปูเสฉวน
ผมเดินมาเหมือนเลยใช่ไหม
นี่ตัวนึงตัวนึงตัวนึงถือไว้ไม่สึกถือ นี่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 
ใช่ปะ ไม่หาที่ใส่ก่อน
หาที่ใส่ไว้ นี่ปู ได้ปูแล้วนี่ <laughs> ตกปลาแล้วครับ
น้ำตื้น
อ๋อ หมาชอบเล่น
ปูอะไรฮะปูทะเลอ่ะ
ปูทะเล
เดี๋ยวเด้อ
อ๋อ
เหมือนปูใบเลย
เหมือนปูใบเลยว่าจะเดิน เดินเล่นเล่นเลย เออ มาล่อหาสำรวจดูปูนะ ตามโขดหิน บรรยากาศดีเลย ตอนเช้า มันจะได้ปูไหมเนาะ เมื่อกี้ได้แล้ว ไวมากเลย
อืม
ตัวเบลอเลยอย่าวิ่งอย่าวิ่งวิ่ง อยู่ฝั่งไหน ดูไว้ดูไว้ดูไว้ แบตก็จะหมดดูไว้อยู่ฝั่งไหน
เห็นดำๆไหม
ไหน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 
ปูเห็นละเห็นละ
เห็นแล้วแล้วเดี๋ยวจับดูก่อน นี่เหรอ
ไปไหม
เฮ้ยมันใช่เหรอมันเข้านี่เหรอ
ใช่
โอ้ทรายละเอียดมันเข้าได้นี่วะ เอ้ยได้แล้วได้ โดนโดนโดน โอ้โห โอ้มันมุดใต้ทรายทรายมันละเอียดมากเลย
ใช่ไหม
อืม เนี่ยโอ้ย หลบหลบไปพี่น้อง
ปูอะไร
นี่
ม้า
ได้ปูแล้ว โดนเงียบไปหนึ่งที
เดี๋ยวมันต้องอ่ะ
อ่ะ ไม่ได้เตรียมเออไม่ได้เตรียมมาเออเดี๋ยวดูดูดูมา เจอแล้วสิสิเจอแล้วเจอแล้ว เจอตัวหนึ่งแล้วครับ เออมันซ่อนอยู่ใต้ทรายนี่เอง มันซ่อนอยู่กับทรายขึ้นไปข้างบนนี่
จะได้ไหม
ได้ได้ได้ มันซ่อนอยู่กับทรายทรายละเอียดมากเลย
ใช่
อืม ลงไปขยับตัวสองทีลงเลย
ยุบยุบ
หาภาพปูทะเลกัน โอ้ถ้ามากลางคืนเหมาะเลย เราไม่เคยมาถ้ามากลางคืนเห็นเลย
ไม่ค่ะ
บรรยากาศก่อนหาปูทะเล นี่
ปูปู
ปูปู
ปูแดง
เออ เอา
เอาทำอะไรน่ะ ปล่อยหรือ
เอาเก็บไว้ดูก่อน ดูดูดู
เราจะได้ไม่กิน กับทิ้ง
อู้ อู้ ว้า ปูปูตัวนี้ลงทรายครับโอ้ โอ้ลงทรายขึ้นก่อนโดนหนีบ โอ้ ปล่อยปล่อย อ่ะเออ อึ๊บ
เขาจับหรือเขาจับมาใส่
นี่ เรียบร้อยครับ
ปูม้า
อ่าโอ้เลือดไหลเลย อ่า
โดนมันนี่บอ
แล้วมันหนีบโอ้โหนี่ ตามขวดนี้เนี่ย นี่นี่นี่ เอาถุงมา อืออย่ามาใกล้อย่ามาใกล้อือ อือ อืออือ โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว แม่เจ้าหยอกยังไงอะ เออ มันสลากล้าม โอ้
หาย
เดินหาปูตามชายหาด เดี๋ยวเดินหาปูครับ เดี๋ยวค่อยดูน่าจะได้เยอะนะ เป็นถุงเลย เป็นถุงเลย ถุงเลย ไปกลับกันเรา ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ